เสียเวลา
สวัสดีค่ะ คุณธิดารัตน์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณธิดารัตน์เกิดเอ่อเป็นคนกรุงเทพอะคะ
คนคนปัตตานีนะคะแต่มาอยู่อยุธยา
อ๋อตอนนี้โทรจากอยุธยาใช่ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะรับชัดไหมคะสัญญาณ
ชัดเจนมากค่ะ
ค่ะ ดูทุกศุกร์หรือเปล่าคะหรือเพิ่งดูครั้ง
ดูทุกศุกร์แล้วค่ะเมื่อวานก็ดูค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ เป็นแฟนคลับของรายการนะคะ
ค่ะเป็นแฟนรายการเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออยุธยาเมืองเก่าของเราแต่เก่าเนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
โอเค ดวงคุณธิดารัตน์คุณเป็นคนบางครั้งเนี่ยนะออกที่ทีออกล้านหน่อยคุณเนี่ยและเป็นคนชอบเพ้อเจ้อเพ้อฝันสร้างวิมานในอากาศเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราคิดที่เราหวังคุณตั้งใจไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับไกลสุดไปลาวเขมรพม่าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นดวงคุณนี้เป็นคนชอบทำอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าทำอะไรที่เป็นชอบชอบโลกส่วนตัวไม่ชอบให้ใครมาบ่นมาจู้จี้อะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราคิดที่เราหวังที่เราอยากจะทำอะไรคุณก็ทำไปตามความรู้สึกของเราดวงคุณไม่จนนะครับอนาคตนั้นยังไงก็มีฐานะหรือรวยนะครับเพราะฉะนั้นการงานถ้าคิดจะขยายจะขยับหรือจะลงทุนหรือจะทำอะไรทำไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดือนหน้านี้ไอเดือนนี้เนี่ยธันวาเนี่ยนะครับจะคิดจะขยายขยับเรื่องงานดีเลยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะสิ่งอะไรที่เราหวังและคุณตั้งใจจะทำคุณมักจะทำต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ลดทิฏฐิมานะลงหน่อยก็ดีนะครับแต่ดวงคุณเป็นเกณฑ์ดวงที่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดวงหนึ่งทีเดียวนะครับจะถามอะไรเชิญครับ
ค่ะ ถามว่าหนูส่งผลงานเพื่อเรื่องซีนะคะไปวันที่ยี่สิบแปดกันยา แล้วก็เขาบอกว่าสามเดือนหนูจะตรวจตรวจหนูจะผ่านไหมคะ
ผ่านครับ เออเดี๋ยวจะได้ข่าวดีเรื่องงานนะครับเพราะการงานโอเคเลยเพราะดานเรื่องดวงการงานดีนะครับเกิดวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ เกิดวันที่เจ็ดเมษายนสองห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
เจ็ดเมษายนวันวาเลนไทน์
มีนาที่อยู่ราศีมีน
อืมเพราะนั้นอาทิตย์อยู่ราศีมีนนะครับเจ็ด
สองห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
เมษายนนี่ตอนนี้ดาวพฤหัสนะครับมันเข้าไปอยู่ในเรือนเอ่อวินาศของตัวมันเพราะนั้นดวงคุณก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ด้วยนะครับและ
วินาศของดาวพฤหัส ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ราหูเข้าเรือนการงานแล้วแสดงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องการงานเกิดขึ้นนะครับแต่
ค่ะ
ขยับในทางที่ดีใช่ไหมคะ
ดีครับดวงคุณจะเด่นจริงๆต้องปลายปีห้าสามนะครับพอเข้าห้าสี่พฤหัสทับลักษณ์เนี่ยโอเคเลย
ค่ะ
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 นะครับก็ถือว่าใช้ได้
แต่ตอนนี้โอกาสผ่านเลยใช่ไหมคะ
มีโอกาสจะได้ข่าวดีเรื่องงานนะครับเพราะนั้นงานที่เราส่งขยายไปปุ๊บเนี่ยจะได้ดีก็คือประมาณมกรากุมภานะครับ
ค่ะ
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 อืมแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดวงก็มีเกณฑ์จะไอ้นี่ด้วยนะมันเหมือนว่าถ้าได้แล้วเราต้องย้ายงานขยับงานนี่ไปไหมเนี่ย
ไม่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 ขยับค่ะอยู่ที่เก่าแต่ว่าตำแหน่งจะสูงขึ้นค่ะ
อืม ขยับตำแหน่งขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวโอเคเพราะมันต้องมีการย้ายขยับขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าใช้ได้
ก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
ระวังปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวความรักหน่อยนะเพราะเสาเล็ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่านอกนั้นก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอ่า
ค่ะผ่านไปนะคะมีอีกไหมคะ
ต่อไป เอ๊ะจริงๆเดี๋ยวเราไปชัยภูมิแวะอยุธยาไปหาคุณธิดารัตน์ก็ดีเหมือนกันเนาะ
คุณธิดารัตน์
ไปกินไป เพราะว่าตอนแล้วเราไปพี่โลกก็แวะเหมือนกันแวะอยุธยานะครับ
คือ เรากำลังจะเดินทางก็แวะหาแฟนคลับทุกจังหวัดใช่ไหมอาจารย์
เออไม่ได้หาแฟนคลับหรอกเขาบอกว่า เดินไปหาของกิน <laughs> แวะมึงไปกินข้าวต้มเอ๊ะเอ๊ะเดินไปคนนี้
แล้วแล้วเขาจะติดต่อเราได้ยังไง
อ่ะก็นั่นนะดิ
ได้เลยค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์แปดเก้าหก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 แปดหกหนึ่งหนึ่งห้านะคะ
เอา ไปรับพูดเล่นพูดเล่นนะ
อันนี้อันนี้ให้โทรเวลาถามเรื่องดวงโทร
เออ
เข้าห้องส่งไม่ทันนะคะก็สามารถโทรถามอาจารย์ได้นะคะถ้าอาจารย์ว่างนะคะ
ครับผมหรือไม่ก็ไปที่มามัตยักษ์ ดอท เน็ต อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะที่ชมรมโชติศาสตร์ของอาจารย์นั่นเองที่อยู่รามสามซอยห้า
อ้าว มามาอีกสายแล้วมาอีกสายแล้วเพื่อความคล่องตัวตอบไปเลย
นะคะ อ่ะอีกคนเหรอคะค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกทัศน์ค่ะ
อ่าฮะ
เอกธนัทครับอาจารย์
อ๋อคุณเอกทะ
เอกนัท
เอกธนัท
อ๋อเอกนัทอ้าวโอเคบ้านอยู่ไหนครับนี่เอกนัท
ค่ะ ค่ะ อยู่ไหนคะเนี่ย
อุดรธานีครับอาจารย์
อยู่อุดรธานีอาจารย์ผ่านอุดรนะคะ
โอ้ ไม่ผ่านนะไปชัยภูมิไม่ผ่านอุดรเลยอ่า
ไม่ผ่าน ค่ะนะคะเป็นยังไงคะรับชัดไหมคะรายการของเรา
คุณ อืม
ชัดเจนครับดูรายการของอาจารย์ทุกสัปดาห์ครับ
ชัดเจนนะคะ อ๋อขอบคุณมากค่ะ
อ๋อทุกสัปดาห์เลย
ค่ะ
อย่างดีนะอ่า
ทุกสัปดาห์เลยอาจารย์ค่ะ
ดวงคุณเอกทัศน์คุณตอนนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วนะครับเพราะสุขภาพจะไม่ค่อยดีนะครับดวงนี้มีเกณฑ์ถูกผ่าตัดนะฮะแล้วก็รวมอย่างหนึ่งเออตอนนี้พ่ออยู่นะฮะ
ไม่ครับอาจารย์
เดี๋ยวทำบุญให้พ่อด้วยเพราะดวงตำแหน่งไม่ดีนะครับและอย่างหนึ่งดวงคุณก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุหนึ่งเรื่องความรักก็ไม่ค่อยดีดวงคนนี้นะครับเพราะนั้นระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับสองระวังเรื่องสุขภาพสามระวังปัญหาเรื่องความรักเรื่องครอบครัวดวงคนนี้ถ้าหากจะให้ดีนะครับต้องไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศนู่นนะครับเดินทางหรือไปอยู่ไกลเลยจึงจะดีนะครับเพราะนั้นดวงนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะด้วยนะครับเช่นรถมันจะซ่อมหรือมันจะเสียอะไรของมันนั่นแหละแล้วก็ระวังเกี่ยวเรื่องอุบัติเหตุนะครับในพื้นดวง
คุณพ่อเสียแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณมี ครับ
ค่ะ
ครับ
และอย่างก็ระวังปัญหาเรื่องความรักด้วยเหมือนกันนะครับเรื่องครอบครัวเพราะดวงคุณขึ้นหาเป็นเสร็จคือดวงคุณนี้จริงๆจะมีคู่คนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีคู่อย่างน้อยสองคนนะครับหรือว่าถ้าได้คู่มีตำหนิหรือเป็นม่ายอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ถูกโฉลกค่ะอาจารย์
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณเอกทัศน์จะเ
อายุเท่าไหร่คะ
วันที่สิบนี่สี่สิบห้านะครับอาจารย์
สี่สิบห้าสี่สิบห้าแต่ใต้ฐานเกตก็ถือว่าก็
สี่สิบห้า
พยายามไปทำบุญหน่อยก็ดีนะครับ
ครับครับแล้วแม่บ้านเขาจะยอมแม่บ้านเขาจะยอมไม่มีสองคนเหรอครับนี่
อืมอาจจะ โอ้ไม่ต้องยอมฮะเพราะดวงนี้บอกมีคู่ไม่เปิดเผยนะเพราะนั้น
แสดงแสดงนั่งอยู่กับแม่บ้าน
ถ้าไม่บอกไม่ได้ นะครับก็ก็จะแต่ดวงไป
อาจารย์ครับ ถามเรื่องหนึ่ง วันนี้ครับประสบอุบัติเหตุแล้วเหรอครับ
ครับต้องระวังนะเพราะดวง
วันนี้ประสบอุบัติเหตุแล้วเดี๋ยวทีนี้จะออกรถมอเตอร์ไซค์อาจารย์
อ๋อเกิดแล้วเหรอคะ
เอาโดนดิถ้าออกรถมอเตอร์ไซค์โดนดิช่วงเนี้ยเพราะเพราะดวง
เพิ่งโดนอุบัติเหตุมาค่ะ
เพราะดวงเนี้ยมีเรื่องอุบัติเหตุรออยู่
ค่ะ
นะครับและอย่างหนึ่งดวงก็ระวังมีเกณฑ์ถูกผ่าตัดด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็คือว่าถ้าออกรถช่วงเนี้ยเพราะดวงมันจะมีเรื่องรถนะครับเกี่ยวเรื่องยวดยานเรื่องรถเพราะนั้นเรื่องอุบัติเหตุให้ระวังตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปเดือนกรกฎาค
ครับ
มเพราะนั้นถ้าจะออกก็ดูฤกษ์ดูยามให้ดีก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าอยากจะออกได้ไม่ได้เข้าไปในเว็บมัตยักษ์ ดอท เน็ต ไปที่ห้องปุจฉาวิสัชนาให้วันเดือนปีเกิดผมไว้แล้วผมจะวิเคราะห์ว่าจะออกรถได้ไหมออกได้วันไหน
ค่ะ ไปโพสต์ที่ใน
ครับ
นะครับ
เว็บไซต์ของอาจารย์นะคะ
ในเว็บไซต์
ครับผม
ค่ะ
ผมอะ
ขอบพระคุณมากครับ
แล้วจะตอบให้ค่ะ
ครับผมอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เวลาของเราก็
ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดอีกแล้วนะคะ
ทางทาง เพราะเดี๋ยวอาจารย์เปียกปากน้ำจะมาต่อ
ค่ะเขาถามว่าอาจารย์พูดเร็ว
นะครับก็เลยบอกเราเพราะอย่างเราก็ต้องเดินทางไกลด้วยนะเพราะเดี๋ยวเสร็จปุ๊บต้องไปชัยภูมิกันเลยเพราะตอนนี้ทีมงานลูกศิษย์มารอกันแล้ว
ค่ะพูดเร็ว รอกันแล้วเหรอคะค่ะ
อ่าครับก็ผมบอกลูกศิษย์ว่าอาจารย์ สไปยังเดี๋ยวเรานั่งฮอไปกันนะครับ
มีคนถามว่าอาจารย์เหนื่อยไหม
เหนื่อยด้วยพูดนะ
พูดไม่หยุดเลยและแล้วที่ถามอีกถามว่าอาจารย์มีโพยไหมท่องเหมือนกับพูดเลยนะคะไม่ได้
แต่แต่ ไม่ต้องฮะ ทุกอย่างเราต้องใช้ความจำนะครับอยู่ในหัวนะครับเพราะ
สดๆเลยนะคะเราไม่มีโพยแล้วก็ไม่ได้ท่องมานะคะ
ครับเพราะนั้นการทำนายทายทักหรือการจัดรายการผมส่วนมากจะไม่ค่อยมีโพย
ค่ะ ที่พูดเร็วเพราะว่าอะไรคะเวลาน้อยค่ะ
เออเวลาน้อย
กลัวกลัวพูดกับผู้ชมทางบ้านได้น้อยรายค่ะก็เลยพูดเร็วนะคะ
อืมนะครับเพราะนั้นอย่าลืมนะครับสิ่งที่งานบุญของเรานะครับก็มีวังสวนกุหลาบนะครับพยากรณ์การกุศลแล้วก็ไปงานบุญของครูบาที่วัดไทรย้อยนะครับที่เด่นชัยจังหวัดแพร่
ค่ะ ค่ะพระตำหนักสวน กุหลาบนะคะ วัดไซย้อยค่ะ เด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะวันที่สิบห้านะคะ
นะครับ อืมครับผม
ส่วนสัปดาห์หน้าก็งาน พยากรณ์นะคะ
ครับมีหลากหลายนะครับส่วนใครที่จะติดต่อกับผมนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นแล้วก็ไปที่มัตยักษ์
ค่ะ
ดอท เน็ต
ค่ะ
นะครับเราเข้าไปในถามนั้นได้เลยวันนี้เวลาหมดหมดเวลาจริงๆนะครับเราสองคนก็ต้องจากไปก่อนนะครับไปเพื่อจะไปทำบุญที่วัดวัดลำชีจังหวัดชัยภูมิรายการต่อไปก็เปียกปากน้ำจะมาไขปัญหาเรื่องพระเครื่องใครอยากจะรู้อยากอะไรได้เลยแต่ห้ามถามมากตอนนี้อาจารย์เปียกแกเสียงไม่ดี
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเจ็บขาเลยเสียงแหบ
เจ็บขาเสียงแหบนะคะ
นะครับวันนี้เราสองคนจากไปก่อนนะครับจากผมอาจารย์สะพานเดินเรือ
ค่ะดิฉันจารีนะคะก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกันวันศุกร์หน้านะคะ
ครับผม ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ